ผู้ใดอยากมีวิดีโอ ลูกเล่นเท่ๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเฮ็ดครับผม ก่อนอื่นนะครับเฮามาถ่ายทำวิดีโอ ท่องคาถาแล้วก็โยนแกลลอนน้ำขึ้นไปนะครับ หลังจากนั้นก็กดยกโป้กดวาวให้นะครับ จบคลิปครับเพียงเท่านี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเปิดแอป CapCut ขึ้นมาครับ นำเข้าวิดีโอ ที่เฮาถ่ายทำไว้เมื่อกี้เข้ามานะครับ จะเห็นได้ว่าวิดีโอมีความมืดนะครับ มีความมืดเล็กน้อยเฮาสามารถปรับเพิ่มแสงเพิ่มความสว่างของวิดีโอได้นะครับ นะครับ ก็สว่างขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ส่วนหัวของวิดีโอที่เฮาสิบ่ใส่นะครับเฮากดแบ่งฉากแล้วก็ลบออกไปครับ ต่อจากนั้นนะครับ เฮาจะมาเลือกส่วนที่ แกลลอนน้ำเฮาลอยอยู่ข้างบนนะครับ เลื่อนหาต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ กดแบ่งฉากนะครับ แล้วก็เลื่อนอีกนิดนึงนะครับ เอาส่วนที่แกลลอนน้ำลอยอยู่ข้างบนลอยหมุนอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็กดแบ่งฉากนะครับ ส่วนที่มันเล็กๆนะครับเฮาจิ้มบ่ได้เฮาก็ขยายวิดีโอออกนะครับ เพื่อให้เฮาจิ้มได้ นะครับ จิ้มเข้าไปแล้วก็แถบเครื่องมือด้านล่างครับ เลื่อนหาคัดลอกครับ กดคัดลอก นะครับ กดคัดลอกจุดที่ แกลลอนน้ำนะครับลอยอยู่บนอากาศนะครับ คัดลอกได้ คัดลอกไว้หลายๆเลยครับนะครับ คัดลอกไว้หลายๆนะครับ เลื่อนเบิ้งนะครับ เลื่อนเบิ้งว่าเฮาพอใจหรือยังนะครับ นะครับ หากพอใจแล้วนะครับ มาที่ส่วนถ่ายนะครับ ส่วนถ่ายเฮาก็จะเลือกเอาตรงที่ เฮายกโป้นะครับ ยกโป้แล้วก็กดวาล์วนะครับ แล้วก็ ใส่เครื่องมือภาพซ้อนนะครับ ลากส่วนถ่ายลงมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ต่อด้วยเครื่องมือ มาร์คครับ นะครับ กดแบ่งฉากนะครับ กดมาร์คแบ่งฉากแล้วก็ เลื่อนเส้นสีเหลืองๆตรงนี้นะครับ มาอยู่ตรงกลางนะครับ ก็จะมีคลิปเฮายืนยกโป้ให้แกลลอนน้ำที่ลอยอยู่ข้างบนนะครับ แบบนี้ครับ นะครับ เลื่อนปรับแต่งวิดีโอนะครับ ถ้ามืดเกินไปสว่างเกินไปก็สามารถปรับแก้นะครับ ให้มีความใกล้เคียงกันที่สุดนะครับ เลื่อนมาส่วนถ่ายวิดีโอนะครับ ตัดส่วนถ่ายให้จบพร้อมกันนะครับ เลื่อนชมนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นก็ส่งออกนะครับ พอตัดต่อนะครับ ตกแต่งนิดหน่อยใส่เสียงดนตรีเข้าไปนะครับ เพื่อให้เกิดความสนุกสนานและบันเทิงนะครับ ก็จะได้วิดีโอแบบนี้ครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคอีกหนึ่งลูกเล่นนะครับ ที่สามารถ สร้างความสนุกสนานความบันเทิงให้กับผู้รับชมนะครับ ได้มีความสนุก นำกันนะครับ ผู้ใดมักวิดีโอนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปครับ สู้ๆครับผม